ตอนนี้มาเดิน หมู่บ้านโบราณ ก็สวยดีนะคะ เก่าๆดี นี่ก็ประตู นี่บรรยากาศภายใน มีน้ำเขียวชอุ่มมาก น้ำ ต้นไม้ ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ อันนี้ขายอะไรก็ไม่รู้ ผึ้งเต็มเลยค่ะ เยอะแยะเลย ซื้อไม่ถูก ไม่ซื้อดีกว่า พวกไม้แกะสลักก็มี เดินแบบนี้ก็เดินเพลินๆดีนะ
来这个大里面看啊，鲨鱼、食人鱼、海龟、海鳗、洋鱼、六角恐龙、隐龙鱼在里面看一下。
ไปดูก่อนว่ามีตัวอะไร ปลาฉลามนั่นเอง เห็นปะ ปลาฉลาม ตัวเล็กๆ ร่มรื่นมากค่ะ สวยมากๆ มีหลายร้าน เย็นสบาย เห็นปะคะ มีน้ำตกไหลด้วย มาจากข้างบน อันเนี้ยแท่งหมุนอะไรก็ไม่รู้ เริ่มโดนมั่วแล้วค่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย แค่นี้ก่อน